สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official พี่น้อง อ่าบักม่วงบ้านอีหลามาดก ดกบักคักพี่น้องค่ะ สุกนี่คือสิโอ้ยเหลืองเออเอ้ย หลังบ้านทำอะไรกัน หลังบ้านทำอะไรกัน กำลังเกรดที่ถมที่กับพี่น้องค่ะ
แม่มาพามา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ อันนี้นางเอกหมอลำ
อิหยังกับพ่อ
นางเอกหมอลำนางเอกหมอลำพูดน้องอุ๋งอิ๋งนอนอยู่ครับ
โอ้ย
บอกแม่นครับ
ว่าเพิ่นสิมาว่าหลาเป็นอุ๋งอิ๋งติ อุกอ่างอ้าวติหนิ อื้อ อื้ออื้อ บุญรอดออกมาเล่นแล้ว บุญรอดออกมาเล่นแล้ว บรรยากาศค่ะพี่น้อง โอ้โฮ เด็กๆ เด็กๆกินเก่งหาย ที่จริงเพิ่นนี่โดดออกคอกได้เดะแต่ว่า ที่จริงโดดออกคอกได้เดะแต่ว่า ก็ดีก็ดีแต่บ่โดดออก เก่งจังเลย พี่ดี้ พี่ดี้เก่งจังเลย จำกัดบริเวณแล้ว บุญรอด เล่นดินแล้ว กำลังใหญ่พี่น้อง พู้นน่ะกระต่าย กระต่ายก็มีหมาก็มี มีซุอย่าง เด็กดื้อต้องโดนแบบนี้เด็กดื้อ เด็กดื้อต้องโดนแบบนี้แหละเด็กดื้อน่ะ ได้หม้องอยู่ดีคักเย็นบ่ลูก คือสิเย็นเนาะบัดนี้เนาะ น้อยน้อยก็ขวมน้ำเบิดมื้อพี่น้อง บรรยากาศหลังบ้าน หลานอนอยู่ เอ้ย พื้นที่เหมาะแรง งัวก็กินหญ้าอยู่นี่พี่น้องค่ะ ปรับพื้นที่หลังบ้าน ห้องน้ำ ห้องใน ให้ได้อาบน้ำอาบในพี่น้องค่ะ ประวันเฮ็ดหยังอีก อิหยังล่ะแม่
ขนมให้มด
ขนมแม่มด
ให้มดมันกิน
แม่มดมากิน ใจดีจังเลย
เครื่องเครื่อง
เย็นแรงพี่น้องค่ะ เลาอาบน้ำแล้วเลาสิมา อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ผมอุ๋งอิ๋งมาหลาย พี่น้องบ่ต้องห่วงเรื่องการแต่งตัว
นี่ก็สิอาบน้ำก่อนสิไปเลย
คอลเลกชัน คอลเลกชัน
ไปปัดหน้านะคะโอ้ย
บักคัก คอลเลกชัน สมพงษ์บ่ขึ้นมาเล่นน้ำบ่บัด บรรยากาศค่ะพี่น้อง ก่อนกลับ ไปดูดุกดิก ดุกดิกอยู่ในนั้น ดุกดิก ดุกดิกนอนแล้ว ใกล้แล้วพี่น้องใกล้ได้ขึ้นบ้านใหม่แล้ว แต่ว่าหาเวลาว่างอยู่ built-in ข้างใน เริ่ม เห็นเป็นรูปเป็นร่างแบบงามแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มาแปมส่องไปเบิ่งข้างในบ้านอีหล่าค่ะพี่น้อง อย่าลืมกลุ่มปิดค่ะพี่น้องค่ะ กลุ่มปิดมีเซอร์ไพรส์แน่นอน หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทค่ะ อี พี สอง น้ำนี่เต็มตลอดสระนี่พี่น้อง มีฮอดน้ำพุน้ำหยังทุกเวลา ทุกๆกะเวลา ให้เบิ่งนี่สำรวจ ป๊าดบักหอย หน่วยเบ้อเร่อเลย มาหอยหน่วยเบ้อเร่อเท่อเลยนะ โอ้ ปลา ปลาทับทิมหรือปลาทอง ปลามาเล่นน้ำ อากาศไหลเวียนค่ะพี่น้องอีพ่อเพิ่นกินข้าวอยู่ค่ะ ยามหนาวๆนี่เป็นตามาแคมปิ้งดีดีพี่น้องค่ะ หม้องนี้ คิดพ้อตอนนั้น มาวันครบรอบหนึ่งปีหล้าเนาะ กางเต็นท์เต็มกางเต็นท์สนั่นพี่น้อง ค่ะตอนนี้ป๋อมแป๋มก็ มีเวลาเวลาต้องไปอัน ชำระวรกาย ไปนอนกันค่ะพี่น้องค่ะ อี พี สองเริ่มซ้อมแล้วนะคะ ตอนเย็นนี้ อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังแรงใจกันนะคะ ทางผ่านพอดีค่ะบานิลา เจอกันคลิปต่อไปค่ะ